สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎประจำปักหลังธันวาคมนะคะ 16-31 ธันวาคม ไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ จะได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนา เพราะว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้วนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ช่วงแรกจะเป็นการงานการเงินค่ะ ชาวราศีกรกฎ การงานการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานนะคะโอ้มีความมั่นคงดีค่ะนะคะ งานมีความมั่นคงแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างยังถือว่าไปในทิศทางที่เป็นบวกมากกว่าที่จะมาลบนะคะ มันมีลบตรงไหนบ้างไหมที่ออกมาในเชิงลบสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องการงานนะคะ ปักหลังธันวาคมมันลบในเรื่องของความรู้สึก คือ อาจจะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูล่าช้านะคะ หรือผลลัพธ์ของงานอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง คือต้องบอกว่าทำเยอะได้เยอะนะคะงานแล้วก็ความอดทนความพยายามของคุณเนี่ย <coughs> ความสำเร็จมันมาอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปไงนะคะ8เหรียญ7เหรียญพวกนี้มันต้องใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไปความสำเร็จก็เราก็จะมองเห็นแวบๆมาแหละนะมันก็มาแน่นอนแต่บางทีเราเองเรา มันเป็นช่วงเวลาอ่อนไหวอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณคาดหวังผลลัพธ์ของงานเยอะเพราะเราทุ่มเทเยอะนะคะอ่อนไหวแล้วก็ใจไม่นิ่งเท่าไหร่ <laughs> จะใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกเยอะไม่ค่อยได้ดูเหตุผลอะไรสักเท่าไหร่นะคะก็เลยแบบว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะในขณะเดียวกันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะการทำงานร่วมกับคนอื่นนะก็ต้องพยายามที่จะปรับตรงนี้นะคะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเยอะๆนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งหลีกเลี่ยงปัญหาในระหว่างการติดต่อประสานงานหรือในระหว่างการทำงานจะทำให้งานเร็วขึ้น คือบางทีที่มันช้าน่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานร่วมกันเนี่ย เหมือนกับมัวแต่ทะเลาะกัน มัวแต่แบบมันคือโปรเจกต์บางโปรเจกต์งานบางอย่างมันไม่ได้ข้อสรุปสักทีเพราะว่าคุยกันไม่ลงตัวนะคะก็เลยทำให้แบบว่าวุ่นวายใจนะคะก็เลยช้าไปเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นมากขึ้นหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งพยายามทำให้การทำงานของทีมเราเนี่ยไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ มันจะเร็วแล้วผลลัพธ์ของงานมันก็จะเร็วมากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันบางทีเราอาจจะต้อง ลดความคาดหวังลงนิดนึงนะคะพอเราลดความคาดหวังลงมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน สบายใจได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะความสำเร็จมันมาอยู่แล้วมันมีความมั่นคงอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดจากหน้าไพ่นะคะเล่าสู่กันฟังเพื่อจะได้แบบว่า จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีแล้วมันก็จะทำให้ปักหลังธันวาคมของคุณมันราบรื่นมากขึ้นนะคะ มาดูการเงินกัน <coughs> สำหรับชาวราศีกรกฎชาวราศีกรกฎเรื่องเงินก็มีปัญหาในเรื่องของความคาดหวังเช่นเดียวกันนะคะ คุณเองคุณค่อนข้างที่จะคาดหวัง ผลลัพธ์ที่เลิศหน่อยทำไมต้องคาดหวังผลลัพธ์ที่เลิศก็คุณทุ่มเทไปเยอะนะคุณรู้ว่าคุณเหนื่อยคุณรู้ว่างานคุณโอเคนะมันก็สำเร็จมาระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเงินมันก็ควรจะดีนะคะทำเยอะมันต้องได้เยอะแต่ทีนี้บางทีเราคาดหวังเยอะเกินไปนะหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องการเงินมันอาจจะดูนิ่งนะแต่ไม่ขาดนะไม่ขาด นะอาจจะมีเหลือนะแต่ว่าแหมคุณอยากให้มันเหลือมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราลดความคาดหวังลงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีและก็เป็นบวกเงินคุณก็ยังมั่นคงนะคะมีได้เก็บได้ออมนะตามที่คุณกำหนดไว้นั่นแหละนะคะวางแผนว่าจะเก็บจะออมเท่าไหร่ใช้ยังไงก็ได้ตามนั้นเลยนะคะการรายจ่ายของคุณมันก็จะเป็นรายจ่าย เกี่ยวกับครอบครัวนะคะการเฉลิมฉลองงานเลี้ยงก็มีบ้างนะคะแต่ตัวคุณเองก็เลือกที่จะจ่ายใน เหมือนกับทางสายกลางเนาะเราเลือกทางสายกลางดีกว่า ไม่หรูหราไม่อู้ฟู่ไม่มากไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไปได้ด้วยดีแล้วก็จะดีไปจนถึงปีหน้านะคะเอาเป็นว่าฝากชาวกรกฎไว้แค่นี้นะคะ ไม่ได้เป็นลบนะงานกับเงิน โอเคมาดูความรักกันค่ะ คนโสดก่อนก็แล้วกันนะคะ คนโสดกรกฎ มีโอกาสนะคะพอมีงานรวมญาติงานรวมกลุ่มงานสังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานงานสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนหรือกับครอบครัวนะคะมีโอกาสที่จะมีพ่อสื่อแม่สื่อ แนะนำให้รู้จัก <coughs> มีคนใหม่ๆเคสใหม่ๆนะคะมีการพูดคุยโอกาสใหม่ๆเข้ามา ถูกใจคุณด้วยนะคะชาวราศีกรกฎคนที่เข้ามาคุยถูกใจคนคนที่เข้ามานะอาจจะเป็นคนที่อายุห่างจากคุณค่อนข้างเยอะเช่น อาจจะอายุมากกว่าเราเยอะนะหรืออาจจะน้อยกว่าเราเยอะมีโอกาสเป็นรักต่างวัยนะแหมอย่าเพิ่งใช้คำว่ารักเลย <laughs> เพราะว่าคุณถูกใจก็จริงแต่มันยังต้องการเวลาอยู่นะคะเพียงแต่ว่านะช่วงปักหลังธันวาคมมันจะมีการพูดมีการคุยมากขึ้นมีการเริ่มต้นนะคะถูกใจในระดับหนึ่งถูกใจคุณถูกใจครอบครัวคุณนะทุกอย่างมันดูโอเคบางทีคุณอาจจะได้คุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาดีๆมีโอกาสพัฒนาไหมมีโอกาสพัฒนาแน่นอนนะคะก็ต้องคุยกันไปเรื่อยๆโดยรวมแล้วคนโสดกรกฎนะคะชุ่มชื่นหัวใจมากๆปักหลังธันวาคมนะคะก็เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆนะคะออกงานปาร์ตี้สังสรรค์นะงานครอบครัวนะเพื่อนฝูง งานในที่ทำงานนะคะอะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยต้องบอกว่าลุยไปหมดเลยแล้วจะเจอคนถูกใจแน่นอนนะคะ เอาละคนโสดมีความสุขไปแล้วมาดูคนมีแฟนบ้างนะคะคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุย ความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ สถานการณ์นะคะอาจจะแตกต่างกันไปในชาวราศีกรกฎแต่ละท่านนะคะแต่โดยรวมก็จะออกมาในโทนที่ใกล้เคียงกันนะคะ โทนที่ว่านี้นะคะ <coughs> เป็นช่วงที่มีความไม่สบายใจนะคะตอนนี้ชาวราศีกรกฎกับแฟนรู้สึกว่ามีความไม่สบายใจนะอ่อนไหวอ่อนแอแล้วรู้สึกว่า สองจิตสองใจไม่มั่นใจนะฟุ้งซ่านแบบ อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะอาจจะเป็นทั้งอารมณ์คุณทั้งอารมณ์แฟนคุณก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าคุณสองคนนะคะต้องได้ใช้พละกำลังต้องได้ใช้กำลังภายในเยอะมากในการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ อาจจะคุยกันน้อยนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะต่างฝ่ายต่างทำงานเยอะต่างฝ่ายต่างมีเรื่องที่ตัวเองจะต้องจัดการนะหรือบางทีคุณอาจจะเพิ่งจะพูดเพิ่งจะคุยกันในเรื่องของ แนวโน้ม <coughs> ความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะแล้วการพูดคุยกันของคุณสองคนอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์เราการที่จะพัฒนาก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันดูช้าจังเลยมันดูเหมือนจะมีปัญหาดูเหมือนไม่ได้แบบที่เราคิดนะคะบางท่านนะคะอาจจะ มีเรื่องไม่สบายใจบางท่านทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากที่ตอนนี้นะคะเป็นช่วงของการพยายามจะประคับประคองปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับแฟนคุณนะคะ บางท่านถึงขั้นที่ก้ำกึ่งว่าฉันจะเลิกดีไหมนะคะถ้าสมมุติว่าคือใครบางคนอาจจะหยุดนิ่งไปละเช่นอาจจะเป็นแฟนคุณหยุดแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะตัวคุณเองคุณยังพยายามประคับประคอง พยายามยื้อใช้คำว่ายื้อเลยนะคือเราไม่อยากจะเลิกไม่อยากจะปล่อยวางมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบสองจิตสองใจขอเปิดไพ่คุณก่อนดีกว่า ชาวราศีกรกฎนะคะ แม่หมอมองว่าคุณได้พยายามที่จะพูดคุยพยายามจะผลักดันความสัมพันธ์ให้ก้าวต่อไปข้างหน้าพยายามจะปรับความเข้าใจแต่ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะนะมันพยายามคนเดียวไม่ได้นะคะทั้งสองฝ่ายต้องคุยกันนะคะ คุณอาจจะคิดถึงการ ไป การ move on การที่แบบว่าคือถ้าไม่ไหวนะถ้าไม่ไหวคือตอนนี้เริ่มเบื่อเริ่มเหนื่อยเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่ามันใช่เหรอมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เหรอเราต้องทุ่มเทมากขนาดนี้เหรอเพื่อคนคนนี้ประมาณเนี้ยนะคะอาจจะเริ่มเหนื่อยเริ่มรู้สึกเบื่อ แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่ามันมีทางเลือกอื่นในชีวิตเรานะคะคุณอาจจะเลือกที่จะแบบว่าไปในทิศทางนั้นก็ได้นะคะมันเป็นความรู้สึก <laughs> เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง บางท่านนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ๆมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยนะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะมองถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ในขณะเดียวกันนะคะอาจจะ แม่หมอมองว่าคุณแค่เตรียมการน่ะคุณแค่เตรียมการที่จะ move on เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งคุณทั้งเขานะคะอาจจะกำลังพยายามยื้อซึ่งคิดว่าถ้ายื้อไม่ไหวก็ปล่อย แฟนคุณล่ะนะคะแม่หมอรู้สึกว่าแฟนคุณเขาต้องการที่จะเขาต้องการพื้นที่ต้องการความเงียบต้องการอยู่กับตัวเองต้องการให้สถานการณ์ทุกอย่างมันนิ่งดูก่อนแฟนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินออกจากความสัมพันธ์ไปก็ได้หลังจากปัญหาล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะเขาคิดว่าคุณแรงเขาคิดว่าคุณเอาแต่ใจตัวเองเขาคิดว่า คุณพยายามจะควบคุมพยายามที่จะจัดการชีวิตเขามากเกินไปเขาอาจจะคิดว่าเราไปยุ่มย่ามเรื่องส่วนตัวเขามากเกินไปไหมไปพยายามจัดแจงโน่นนี่นั่นแล้วไปกดดันเขาว่าต้องคิดต้องตัดสินใจต้องแก้ไขปัญหาโน่นนี่นั่นนะคะ ทีนี้ คือเมื่อกี้แม่หมอสงสัย <laughs> มีความรู้สึกว่าบางทีมันมีโอกาส สูงเหมือนกันที่ว่าที่คุณไปโวยวายที่คุณแรงใส่เขานะคะเพราะว่าเขามีคนอื่นคุยหรือเปล่ามันก้ำกึ่งว่าเอ้ยมีเรื่องของรักสามเศร้าด้วยไหมนะคะ มีโอกาสสูงมากเหมือนกันนะมีคนมาคุยทางฝั่งเขามีตัวเลือกอื่นเข้ามานะคะและทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคุณอาจจะพยายามผลักดันให้เกิดการเลือกให้เกิดการตัดสินใจให้เกิดการแก้ปัญหาแต่ว่าแฟนคุณเขาก็อาจจะไม่พอใจตรงนี้เนาะเขาอาจจะคิดว่ามันก็ต้องใช้เวลานะคะเขาค่อนข้างมั่นอกมั่นใจในตัวเองจริงๆแล้วเขาเป็นคนมั่นคงนะแต่อาจจะด้วยความที่เป็นคนอาจจะไม่ได้ละเอียดอ่อนมากไม่ได้ระมัดระวังตัวมากพอเวลามีคนนั้นคนนี้มาคุยเขาก็คุย นะคะมันก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะแล้วก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันมาเนาะมีโอกาสสูงเหมือนกันที่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างคิดถึงการเลิกรา มาดูกันว่าปักหลังธันวาคมนะคะมันจะต้องเลิกกันจริงๆเหรอหรืออย่างไรนะคะ ปักหลังธันวาคมนี่ยังไม่เลิกนะ น่าจะมีความพยายามจะง้องอนพยายามจะพูดจะคุยนะคะใครบางคนอาจจะกำลังรู้สึกเหมือนกับว่ามันต้องคุยกันก่อนนะคะพยายามง้อพยายามจะติดต่อทักถามไถ่ซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะแต่มันจะช้าหน่อยนะอาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนะคะ นะไม่ถึงกับว่าแบบว่า <coughs> พอ 16-17 ธันวาเนี่ยพยายามจะพูดคุยจะปรับความเข้าใจอาจจะไม่ขนาดนั้นอาจจะช้าๆหน่อยอาจจะเป็นช่วงปลายเดือน ต้องรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างคือให้ฝุ่นมันหายตลบก่อนนะคะไออารมณ์ร้อนอารมณ์ความรู้สึกแบบ ไม่พอใจกันอะไรอย่างเงี้ยให้มันลดลงหน่อยนะคะ ถ้าสมมติว่าเจอปัญหามือที่3นะคะคนกลางนะคะแก้ไขปัญหาได้หรือยังคนกลางยังแก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะยังแก้ไขปัญหาไม่ได้อนาคตระหว่างคุณสองคนเนี่ยยังคาดเดา ยากลำบากเหมือนกันนะคาดเดาลำบากเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะลงเอยตรงไหนนะคะโอกาสจะเลิกลากันมีไหม ต้องคุยกันดูก่อนนะคะ แต่ว่า ความรู้สึกดีก็ยังมีอยู่ นะคะ เพียงแต่ว่ามันโอกาสที่จะได้รับความชัดเจนมันก็น้อยเหมือนกันนะคะคือด้วยหน้าไพ่มันบ่งบอกถึงว่าความขัดแย้งปัญหามันยังอยู่ แล้วคนที่จะแก้ไขปัญหาก็ยังสองจิตสองใจเพียงแต่ว่าคนแก้ปัญหายังสองจิตสองใจคนที่จะไปอ่ะคนที่จะเลิกก็สองจิตสองใจเหมือนกันมันก็เลยอาจจะอยู่ในสภาวะที่คาราคาซังนะคะอาจจะต้องอดทนรออีกนิดนึงนะคะ ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะก็ยังวนเวียนกันอยู่แบบนี้นะคะยังไม่เลิกในขณะเดียวกันก็ยังไม่เป็นกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะมีความสุขหรือยังยังไม่มีความสุขนะคะก็ยังวุ่นวายใจยังเป็นช่วงเวลาอ่อนแออ่อนแออาจจะทั้งของคุณของเขาก็ได้นะคะต่างฝ่ายอาจจะต่างอ่อนแอนะในส่วนของแฟนคุณนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะอาจจะเป็นไปได้ทั้งคือทั้งเรื่องของการงานเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะเขาค่อนข้างที่จะวุ่นวายอะชีวิต ดังนั้นแม่หมอมองว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขไม่ได้มีความสบายใจนะคะส่วนเราเองนะเรารอการแก้ไขปัญหาเราอยากตัดเราอยากไปแต่ยังไปไม่ได้นะคะต่อให้คุณรู้สึกเหมือนกันว่า คุณอาจจะได้ยื่นคำขาดให้เขาว่าเนี่ยถ้าเธอไม่แก้ไขไม่นู่นนี่นั่นนะฉันจะไปแล้วนะคุณก็ยังไปไม่ได้นะ เรายังรู้สึกว่าเราอยากคุยกับเขาเราอยากที่จะรักกันเหมือนเดิมเราอยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าคุณก็จะมีอาการแบบ ก็สิ่งที่ถ้าเรากดดันเขามันก็เหมือนการขู่อะเนาะแต่เราก็ไม่กล้าไปจริงๆหรอกเพราะฉะนั้นก็เอาแบบพอดีพอดีนะคะเอาแบบพอดีพอดีนะเราอาจจะอยู่กับตัวเองบ้างลองพิจารณาลองใคร่ครวญดูนะคะคือบางทีแล้วเนี่ยเราต้องดูในที่ผ่านมาด้วยความสัมพันธ์ของคุณสองคนว่า ปัญหามันเกิดจากอะไรไอ้ที่มันมาถึงวันนี้ได้เพราะอะไร ปัญหามันบานปลายมาจนป่านนี้เนี่ยมาถึงตอนนี้เพราะอะไรนะคะ แก้ไขได้ไหมปัญหาเกิดจากเราหรือเกิดจากเขาหรือเกิดจากทั้งสองคนจะแก้ไขอย่างไรจะแก้ไขได้หรือเปล่าและถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยนะคะ สมมุติว่าหลังจากนี้ไปนะคุณสองคนกลับมาคบกันเหมือนเดิม สิ่งที่ต้องคิดต่อคือมันจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่าปัญหามันจะเกิดขึ้นซ้ำไหมนะคะนี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นการบ้านให้ชาวราศีกรกฎไปพิจารณาว่า ไอ้ความรักของคุณที่ยังมีให้เขาอ่ะมันยังสมควรที่จะให้รักต่อไปไหมหรือว่าเราจะแยกออกไปซะแล้วก็ไปตั้งเป้าหมายในชีวิตเราใหม่นะคะเตรียมพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่รักใหม่จะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ลองพิจารณาดูอันนี้เราตัดสินใจแทนกันไม่ได้นะเรา เราเวลารักเราก็ไม่ได้ไปมีความสุขด้วยเนาะเวลาทุกข์เราไม่ได้ไปช่วยทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนแล้วก็พิจารณาตามสถานการณ์ตัวเองสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขสงบมากที่สุดนะคะไม่ต้องไปวุ่นวายมากเนาะเหนื่อยก็พักนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะงานเงินความรักความสัมพันธ์ประจำปักหลังธันวาคมโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ